ดับอยาก การเกิดเป็นทุกข์อย่างยิ่ง การจะไม่เกิดต้องทำอย่างไร ก็เพราะมนุษย์มันมีอารมณ์ มีความอยาก เราจะดับความอยากได้อย่างไร จะทำอย่างไรให้เราเบื่อความอยาก ให้เราเบื่อไม่เกิดความพอใจ ทำอย่างไรล่ะโยม โยมก็อย่าไปเพิ่มความอยากสิจ๊ะ ของเก่ามันก็ดับเอง ถ้าไม่มีเชื้อ แค่นั้นเอง พอเข้ากรรมฐานเจอของดีหน่อย อธิษฐานอยากได้โน่น อยากได้นี่เลยคราวนี้ นี่เขาเรียกเพิ่มกิเลส ไม่ได้ลดกิเลสนะ พอมีฤทธิ์หน่อยไม่ได้เลย อยากรู้อยากเห็น อยากโน่นอยากนี่ อยากไปเสียหมด ฤทธิ์นะ ไม่สามารถพาไปนิพพานได้ เข้าใจไหมจ๊ะ แต่คนที่ควบคุมฤทธิ์ได้นี่แหละ จะสามารถใช้ประโยชน์ได้ในฤทธิ์นั้น ดังนั้น โยมนั่งสมาธิภาวนาแล้ว อย่าไปหวังปรารถนาอยากได้โน่นได้นี่ ถ้าโยมจะรู้ จะรู้ของมันเอง เข้าใจไหมจ๊ะ เมื่อรู้แล้ว เอาตัวรู้นั้นมาพิจารณา ถึงรู้แล้ว โยมต้องทิ้งรู้นั้นไปซะ เพราะตัวรู้อื่นยังมีอีกมากมาย ถ้าโยมอยากรู้จะไม่มีวันจบสิ้น แต่ถ้ามันจบสิ้นได้ คือดับรู้ คือนิโรธบังเกิด และวางรู้ คือการวางเฉย ถ้ามันเป็นของจริง มันจะเข้ามาในนิมิตและบอกเราเอง ถ้าไม่จริงมันเกิดจากจิตที่ไปปรุงแต่ง มีความปรารถนา หรืออารมณ์เก่ามีความอยากไว้อยู่แล้ว นี่เรียกว่าจิตมันปรุงแต่ง เป็นฤทธิ์ของทางจิต ฤทธิ์เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันจะเสื่อม นั่นหมายถึงว่าไม่มีอะไรคงที่ แต่ถ้ามันเป็นของจริง มันจะอยู่ให้เราเห็นอย่างนั้น จนเราไม่อยากเห็นมันถึงจะดับไปเอง บุคคลปรารถนานิพพานต้องไม่พอใจทั้งสุขและทุกข์ คือไม่มีความอยากนั่นแหละ แต่คนจะไปนิพพานต้องเรียนรู้จากความอยาก พิจารณาโทษ คุณที่เกิดขึ้น ที่เราไปพอใจไปติดทั้งสุขและทุกข์ การเจริญกรรมฐานก็จะก้าวหน้าได้